พี่โนล่าครับเดี๋ยวหนูถือพวงมาลัยนะครับแล้วก็เอาไปไหว้คุณแม่นะ มาไหว้คุณแม่กันมา
โอ้
ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยแม่เหรอคะ
ไหว้คุณแม่ค่ะพี่โนล่า
นี่ไว้มันตักแม่ค่ะคนเก่งมาไว้ตรงนี้
นี่
เออแล้วไว้คุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ยัง
สวัสดีคุณแม่ วันนี้เป็นวันแม่ลูก สวัสดีกราบแม่กราบคุณแม่ยังไงคะกราบอย่างนี้ใช่ไหมสวัสดีเห็นไหมคะ กราบแม่ยังไงคะ คิสแม่ก็ได้อะวันแม่คิสแม่ คิสแม่ไหม
เดี๋ยวพ่อกลับให้ดูไหม
<laughs> ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูก